ถ้าเอาออกเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ไม่สวยครับ
อืม
จริงแล้วหนังตาด้านบนที่ดีนะ
อันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดใช่ไหมคะ ที่คิดว่าผ่าตัดไปเอาออกยิ่งเยอะยิ่งดีทั้งตาบนตาล่าง
ถ้าเอาออกเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ไม่สวยครับ
อืม
คืออยู่ที่ความชอบด้วย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเทคนิคการทำ UpperBlepharoplasty หรือทำตาบนเนี่ยเขาก็จะบอกให้เอาไขมันที่สะสมตาบนเนี่ยเอาออกให้หมด
ค่ะ
เทคนิคนี้ข้อดีก็คือพอเราไขมันออกเวลาเราเย็บชั้นตาครับ ชั้นตามันก็จะลึกลงไป มันจะเป็นชั้นตาที่คมชัดลึกและอยู่ถาวร
อืม อืม
แต่ข้อเสียของมันครับพอเราเอาไขมันออกเนี่ยเขาเรียกว่า upper fullness มันไม่มีครับ คือมันก็จะเหมือนคนที่มีอายุมาก
ตาโหล
ตามันจะโหลเข้าไปเบ้าตาลึกแต่ณสมัยใหม่ครับ
โอ้ค่ะ
modern เทคนิคสำหรับการทำ UpperBlepharoplasty เขาจะไม่ได้แนะนำให้เอาไขมันออกเยอะละ
ค่ะอืม
สมัยนี้เวลาหมอทำหมอจะออกแค่บางส่วนให้มันเรียบๆไม่ให้มันบุ๋มไม่ให้มันลึกไปแล้วเวลาเราเย็บชั้นตาปุ๊บชั้นตาที่ได้มันจะไม่ลึกมาก
ค่ะ อืม
มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าจริงแล้วหนังตาด้านบนที่ดีนะมันไม่ใช่ว่าไม่มีหนังตามาปิดเลยนะคุณเจี๊ยบเวลาเราทำชั้นตา2ชั้นที่สวยเนี่ยจริงๆแล้วต้องมีหนังตาตรงมาปิดนิดนึง
ดูเป็นธรรมชาติ ค่ะ อืม
สวยกว่าแล้วก็ต้องมีไขมันเหลืออยู่บางส่วน อันนี้สำหรับหมอหมอเชื่อว่ามันสวยมากกว่า แล้วคนชอบมากกว่าเพราะเราสังเกตคนที่อายุน้อยๆครับมันจะไม่ใช่ไขมันฝ่อหมดชั้นตาสำหรับคนที่อายุน้อยๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไขมันออกเยอะเบ้าตามันลึกพอเราเย็บชั้นตาชั้นตามันจะลึกเกินไปดังนั้นเราทำให้มันพอดีสวยกว่า
ค่ะ ค่ะ